สวัสดีครับ สมาชิกหมอดูทองคำทุกท่านนะครับ รวมถึงแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรายการหมอดูทองคำมาตลอดนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ เวลาอัดคลิปกันที่เวลา หนึ่งทุ่มห้าสิบ นาทีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ครับคงจะมาทันนะครับ ก่อนที่ท่านจะนอนหลับฝันดีในค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อที่ว่าพรุ่งนี้ครับท่านจะได้มีแผนการซื้อขายทองคำครับ เอาไปใช้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ต่างๆในพอร์ตของท่านได้เองนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่าเอ่อเป็นคลิปที่อาจจะมีความยาวนิดนึงนะครับ ยังไงก็ฟังให้จบนะครับ อย่าข้ามไปข้ามมานะครับ เพราะว่ามีเนื้อหาสาระที่สำคัญเป็นจำนวนมากนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ยังไงต้องขอให้ทุกท่านครับ ฟังจนจบแล้วกัน โอเค ก็หลังจากที่นักลงทุนทองคำนะครับ ได้ผ่านพ้นวิกฤตมานะครับ ซึ่งนานๆเนี่ยมันจะได้เห็นสักทีหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จากวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย เรามาเจอกันในคลิปเฉพาะกิจนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมยังมองว่าทองคำเนี่ยขึ้นสูงสุดเนี่ยอย่างมากก็แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ ช่วงเช้าวันนั้นเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันก็ขึ้นมาถึงราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เหรียญนะครับ ผมก็มีบทความเพิ่มเติมนะครับให้กับกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับว่าเจ้าเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยมันเสียสมดุลนะ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแปดแปดห้า เนี่ยนะครับ มันย้ายตำแหน่งเนี่ยมารอที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญนะครับ แล้วก็ยังบอกต่ออีกว่าทองคำเนี่ยอย่างมากก็ขึ้นไปสุดท้ายเนี่ยอย่างมากก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาเนี่ยที่กรอบราคา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญในกรอบแรกนะครับ แล้วก็กรอบที่สองเนี่ยที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญในกรอบที่สองนะครับ ก็ยังบอกว่าให้ทยอยเปิดซื้อบายติดมือไว้บ้างนะครับ ถ้าเกิดมันย่อลงมาครับ แต่ก็อนิจจังครับ ตลาดทองคำครับ ไม่เคยปาณีใครนะครับ ผมเชื่อว่าจากเหตุการณ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ น่าจะมีคนพอร์ตแตกไปเป็นจำนวนมากนะครับ หรือไม่ก็ติดดอยตอนเนี้ย มากพอสมควรนะครับ ดีไม่ดีตอนนี้เนี่ยมีคนติดดอยมากกว่าเดิมอีกนะครับ ทองคำเนี่ยมันลากขึ้นไปสูงสุดเนี่ยนะครับที่ราคา หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ ผมนับเอาตั้งแต่ราคาต่ำสุดนะ ตอนเดือนมกราคม หกห้า เนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยทองคำเนี่ยอยู่ต่ำสุดเนี่ยที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ก็ใช้เวลาเพียง หนึ่ง เดือนนะครับ ก็ลากขึ้นมาเนี่ยถึงเอ่อเกือบเกือบสองร้อย เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับว่าชาวดอยกลุ่มเก่านะครับ ก็ทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยนะครับ เอ่อฉลองชัยกันทุกคนเลยนะครับ ดีใจกันทั่วหน้านะครับ เพราะว่าทองคำแท่งเนี่ยมันดีดตัวขึ้นไปถึงครับ สามหมื่นสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทเนี่ยมันก็อ่อนช่วยด้วยนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนไปถึงประมาณ สามสิบสองจุดแปดห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ที่สำคัญกว่านั้นครับ ทองคำครับก็ทิ้งตัวลงมาอย่างหนักนะครับ ภายในวันเดียวนะครับ ก็ลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญนะครับ เรียกได้ว่าวันนั้นครับทองคำเนี่ยขึ้นไป เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ลงมา ร้อย เหรียญเลยนะครับ ใครรอดตายจากวันนั้นได้นะครับ ท่านได้เลื่อนขั้นแล้วครับ ท่านมีประสบการณ์ขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ ท่านเป็นนักเทรดที่เก่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งเรียบร้อยนะครับ ก็ สถานการณ์แบบนี้นะครับ มันไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆ แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ปรบมือให้กับตัวเองนะครับ ถ้าเกิดใครที่สามารถทำกำไรนะครับมาได้นะครับ หรือว่ายังรักษาเงินทุนเอาไว้ได้อยู่นะครับ พอร์ตยังไม่แตกนะครับ ท่านต้องดีใจมากๆครับว่าท่านเก่งขึ้นอีกหนึ่งขั้นครับ โอเค ก็ วันศุกร์นะครับ ทองคำก็ดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับ สูงสุดแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ แล้วก็ทิ้งตัวนะครับ เทขายลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปปิดตลาดได้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ สามสิบสองจุดสี่หก บาทต่อดอลลาร์นะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำครับ ของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคม หกห้า ครับ มีดังนี้ ข้อที่หนึ่งครับ ทุกท่านคงทราบแล้วนะครับว่าตอนนี้ทองคำมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ทองคำเนี่ยมันหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญลงมาได้นะครับ แน่นอนเนี่ยมันก็เกิดสัญญาณเทขายระยะกลางณช่วงนี้อยู่นะครับ แต่ก็มีจุดสับขาหลอกครับ หรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ ถ้าเกิดมันสามารถทะลุขึ้นไปได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับ ท่ามกลางกระแสข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสงครามมากมายนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็มองทองคำเนี่ยครับน่าจะขึ้นได้ต่อนะครับ ซึ่งอาจจะขัดแย้งกับทางเทคนิคกราฟของผมนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยมันฟ้องว่าตราบใดถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่ง พันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ ทองคำเนี่ยมันจะปรับตัวลงต่อนะครับ ก็เลยอยากให้นักลงทุนเนี่ยมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสลงต่อเอาไว้ก่อนละกันนะครับ ที่พูดแบบนี้เพราะว่า เทรนขาขึ้นระยะยาวครับ มันเกิดเสียสมดุลด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมารออยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญครับ แปลว่าอะไร แปลว่าทองคำครับ มันมีโอกาสที่จะย่อตัวลงต่อเพื่อมาทดสอบด่านบริเวณนี้นะครับ ข้อที่สามครับ ฉะนั้นแล้วครับ กรอบทองคำในอาทิตย์นี้ครับ จะวิ่งในกรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ทองคำครับ จะวิ่งต่อข้างนั้นทันที ข้อที่สี่ครับ ทองคำครับ จะ rebound ขึ้นไปได้แค่ไหนนะครับ ตอบเลย กรอบแรกครับ ทองคำจะ rebound ขึ้นไปได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็กรอบที่สองครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ ข้อที่ห้าครับ ทองคำครับ จะลงลึกต่อได้แค่ไหนนะครับ ตอบเลยครับ คือต้องตอบแบบตรงๆนะครับ แบบไม่เอาใจชาวดอยแล้วก็ไม่เอาใจชาวเหวนะ คือทองคำเนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสจะลงต่อครับ ไปถึงราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ นี่ก็คือที่สุดตามที่ผมคำนวณได้นะครับ ข้อที่หกครับ ชาวดอยนะครับ จะแก้ไขพอร์ตยังไงนะครับ ตอบเลย ถามใจตัวเองก่อนนะครับว่าอยากรอดไหม พร้อมจะเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เชื่อมั่นกับแผนการซื้อขายทองคำของอาจารย์เติ้งเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดไม่มั่นใจนะครับ ปิดคลิปนี้ไปเลยนะครับ อย่าดูต่อแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมั่นใจครับ ไปฟังกันต่อนะครับ ตามนี้เลย หกจุดหนึ่ง ครับ ตอนนี้ให้เลิกคิดไปก่อนนะครับว่าทองคำเนี่ยมันจะกลับตัวขึ้นไปให้ชาวดอยง่ายๆนะครับ อย่างมากเนี่ยมันก็แค่ rebound ขึ้นไปนะครับ ตามแผนที่บอกไว้ตอนต้นเมื่อกี้ ถ้ายัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญครับ เดี๋ยวทองคำเนี่ยก็จะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หกจุดสอง ครับ ตลาดทองคำนะครับ ลากขึ้นไปสูงเนี่ยถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ เพื่อฆ่าชาวเหวให้ตายเกือบหมดนะครับ แล้วมีเหรอว่าจะปล่อยให้ชาวดอยเนี่ยรอดตายง่ายๆนะครับ หรือว่าฟื้นตัวได้เร็วนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ชาวดอยครับ ท่านต้องหาทางเปิดขายเซลล์ดักเอาไว้บ้างนะครับ หรือว่าติดมือไว้หน่อยนะครับ โดยที่เอาด่านราคา หนึ่ง พันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญเป็นเกณฑ์ เช่น ทองคำครับดีดตัวขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ย แล้วท่านเปิดขาย sell ติดมือเอาไว้ บังเอิญถ้าเกิดมันดันทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญขึ้นไปได้ อันเนี้ยค่อยยอมตัดขาดทุนหรือว่า stop loss ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมันยังไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญครับ ให้ถือ sell เอาไว้อย่างนั้นแหละครับ ปลอดภัยที่สุด หกจุดสาม ครับ จำเอาไว้ให้แม่นนะครับ ด่านสุดท้ายของชาวเหวครับ ที่จะต่อลมหายใจของท่านครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญครับ ถ้ามันยังยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญได้อยู่นะครับ ทองคำยังมีโอกาส rebound ขึ้นไปนะครับ ป้วนเปี้ยนตามจุดที่บอกเมื่อกี้ แต่ถ้าเกิดทองคำครับ มันหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญลงมาได้นะครับ ยังไงท่านต้องเปิดขาย sell ติดมือเอาไว้เลยครับ อย่างน้อยๆครึ่งหนึ่งของพอร์ตนะครับ เพื่อกันพอร์ตเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะลากลงต่อแน่ๆเนี่ยไปถึง หนึ่งแปดหกห้า จนถึง หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ได้เลยนะครับ หกจุดสี่ ครับ แต่ถ้าเกิดทองคำครับ เริ่ม rebound ขึ้นไปนะครับ ให้ไปดักรอครับที่ หนึ่งแปดเก้าห้า หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าสองห้า แล้วก็กรอบสุดท้ายคือ หนึ่งเก้าสามห้า จนถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เนี่ยนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ อย่าไปเปิดขายพร่ำเพรื่อนะครับ ไม่เห็นตัวเลขที่ผมบอกเนี่ยนะครับ ก็ยังอย่าไปไล่เปิดขายแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปไล่ขาย sell มากๆเนี่ย แล้วคุณโดนสับขาหลอกเนี่ย มันจะกลายว่าคุณขาดทุนอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาตามตัวเลขที่ผมบอกก็พอนะครับ ถ้าเกิดมันทะลุ หนึ่งเก้าสี่ห้า ขึ้นไม่ได้ ค่อยตัดขาดทุน stop loss ไปนะครับ นี่ก็คือแผนการแก้ไขพอร์ตแบบง่ายๆนะครับ ประคองพอร์ตไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนจุดเข้าซื้อเข้าขายเนี่ย เดี๋ยวเราไปฟังช่วงกันต่อไปนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ ชาวเหวเนี่ยผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังแค้นฝังใจอยู่นะครับ โดนลากขึ้นไปสูงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ถูกทิ้งกลับลงมาราคาเดิมนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเจ็บใจน่าดูนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เอ่อ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับ มันยังไม่ผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ อาจารย์เติ้งครับ ฟันธง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับว่าทองคำครับ ยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางอยู่นะครับ ให้น้ำหนักไปทางฝั่งเปิดขาย sell มากกว่า เมื่อทองคำ rebound ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดทะลุ หนึ่งเก้าสี่ห้า ขึ้นไปได้ครับ ก็อย่างที่บอกครับ ตัดขาดทุน stop loss ไปเลยครับ แล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy ขึ้นไปแทนนะครับ อ๋อโอเค ถ้าเกิดผ่าน หนึ่งเก้าสี่ห้า ขึ้นไปได้นะ ชาวดอยรอดตายทันทีครับนะ ผมคงบอกแค่นี้แหละ แผนการซื้อขายทองคำนะครับ แบบ Gold Spot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนครับ มีดังนี้ สำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้น หรือว่าติดดอยตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญนะครับถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดเก้าหก จนถึง หนึ่งแปดเก้าแปด นะครับ ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับที่ราคา หนึ่งแปดเก้าเจ็ด ครับทะลุขึ้นไปได้นะครับรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าศูนย์สาม จนถึง หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าศูนย์เก้า จนถึง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ข้อที่สี่นะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าหนึ่งห้า จนถึง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ข้อที่ห้าครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าสองสาม จนถึง หนึ่งเก้าสองห้า ข้อที่หกครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งเก้าสองห้า ครับไม้นี้นะครับเป็นไม้สำคัญนะครับถ้าเกิดทะลุ หนึ่งเก้าสองห้า ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปถึง หนึ่งเก้าสามห้า จนถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เลยนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับส่วนใครรอซื้อของถูกนะครับผมบอกไปแล้วเมื่อตอนต้นนะครับไปย้อนฟังเอานะครับว่าย่อลงมาราคาไหนผมให้ซื้อนะครับไปทบทวนอีกรอบหนึ่งแล้วกัน สำหรับท่านที่ต้องการเปิดขาย sell นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวตอนนี้นะเล่นตามแผนนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญนะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดเจ็ดหก นะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดเจ็ดสอง ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่ง หนึ่งแปดหกห้า จนถึง หนึ่งแปดหกเจ็ด นะครับ ข้อที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดหกห้า นะครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดห้าแปด จนถึง หนึ่งแปดหกศูนย์ นะครับ ข้อที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดหกศูนย์ ครับหลุดลงไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดห้าสาม จนถึง หนึ่งแปดห้าห้า นะครับแล้วก็ข้อที่หกครับไม้สุดท้ายนะครับไม้สำคัญเลยครับเพราะเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เหรียญลงไปได้นะครับโอกาสที่จะลงไปทำกำไรเนี่ยถึง หนึ่งแปดสี่ศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดสี่ห้า เนี่ยนะครับคงไม่น่ายากแล้วนะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้ครับ ผมสรุปให้ในตอนต้นในช่วงแรกแล้วนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าทองคำเนี่ยมันอาจจะยังปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับอาจจะสวนกระแสข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของสงครามนะครับแต่ ย้ำเลยครับถ้ายังไม่ผ่านหนึ่งเก้าสี่ห้านะครับอาจารย์เติ้งครับยังฟันธง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงต่อนะครับแต่ถ้าเกิดมันผ่านหนึ่งเก้าสี่ห้าขึ้นไปได้ครับค่อยกลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อบายขึ้นไปแทนนะครับยังไงตอนนี้เนี่ยเน้นฝั่งเปิดขายเซลไว้ก่อนละกันเพราะว่าเจ้าเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยมันเสียสมดุลด้วยนะครับผมเลยมองว่าทองคำมีโอกาสปรับตัวลงมากกว่าแค่นั้นนะครับผิดถูกประการใดครับเราคงรู้กันในอาทิตย์หน้าครับ โอเค มาดูในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างครับมีแผนการเล่นดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ชาวดอยนะครับของทองคำแท่งเนี่ยยังโชคดีอยู่นะครับเพราะว่าทองคำแท่งออนไลน์ตอนนี้นะครับยังคงอยู่ในช่วงของขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับแต่มันน่ากลัวตรงที่จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยของทองคำแท่งนะครับอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทครับ ถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับยังยืนเหนือ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทได้อยู่ครับเดี๋ยวมันก็จะ rebound กลับตัวขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทลงมาได้นะครับทองคำครับจะลงต่อทันทีนะครับเป้าหมายต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย จนถึง สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับข้อที่สองครับ สำหรับท่านที่รอเปิดซื้อ buy นะครับตอนนี้ก็ให้ชะลอก่อนละกันนะครับรอดูว่าทองคำเนี่ยมันจะ rebound ผ่าน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทได้หรือไม่อย่างไรนะครับถ้าเกิดมันผ่าน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้เนี่ยมันถึงจะเกิดแรงซื้อระลอกสองเข้ามานะครับก็สามารถเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปได้เลยครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับข้อที่สามครับแล้วก็ดูต่ออีกว่าทองคำเนี่ยมันสามารถขึ้นต่อเนี่ยผ่านด่าน สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทได้หรือไม่นะครับถ้าได้เปิดซื้อตามไปอีกครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับข้อที่สี่ครับ ด่านสุดท้ายครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทครับทะลุขึ้นไปได้ครับแสดงว่าทองคำเนี่ยขึ้นจริงๆแล้วนะครับจะมีเป้าหมายกำไรอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึง สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับข้อที่ห้าครับจำให้แม่นนะครับถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าราคา สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทลงมาได้นะครับให้เปิดขาย sell ตามไปเลยนะครับหรือว่าเปิดขาย sell ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันทำงานนะครับก็เป้าหมายกำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองห หมื่นแปดพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทได้ด้วยนะครับ ก็เปิดขาย sell ตามลงไปอีกครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย จนถึง สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เปิดขาย sell ตามไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อย จนถึง สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ไม้สุดท้ายนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ แต่ใครอยากเล่นก็แล้วแต่นะครับ ใครอยากเสี่ยงก็ได้ หลุดต่ำกว่า สองหมื่นแปดพันสองร้อย ครับ ยังมีเป้าหมายต่ำสุดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน จนถึง สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ตามเป้าหมายตรงนี้เป๊ะๆเลยนะครับ ก็คงมีแค่นี้นะครับสำหรับชาวทองทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปเฉพาะกิจวันพุธละกันนะครับ คลิปนี้ดีครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ไปกับคนที่ท่านรักด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อที่ว่าคนที่ท่านรักครับ คนที่ยังไม่รู้จักอาจารย์เติ้งนะครับ เขาจะได้มีแผนการซื้อขายทองคำได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ